สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันวันที่ 17 นะครับกุมภาพันธ์ 2565 ครับ เอา ขอให้ FC ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ชม ให้โชคให้หมานนะครับมื้อนี้เด้อ นะครับร่ำรวยสุผู้สุคน เอามื้อนี้พ่อใหญ่เปียกสิมาจัดรายการ เรื่อง ขอ ความกรุณานะครับท่านผู้ใจบุญนะครับ พ่อใหญ่เปียกนี่วิงวอนท่านผู้ใจบุญนี่ ซอยนะครับมาสนับสนุน มาซอยทำบุญ นะครับซื้อรถไถน้อยให้พ่อใหญ่เปียกนี่ครับ นะครับ พ่อใหญ่เปียกสินำเงินนะครับ ไปซื้อ ชุดตรวจ ATK นะครับซอยภาครัฐ ซอยทางโรงเรียนทางวัดนะครับ แล้วก็สถานีอนามัยก้าวหน้านะครับ ในจังหวัดหนองบัวลำภูเฮานี่แหละครับ สิได้ ทั่วถึง เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ปรากฏว่าเนี่ย ชุดตรวจ ATK นี่มันก็สิซอยได้หลายครับเบื้องต้น นะครับ ได้รับการ อบรมหน่อยนึงก็สามารถตรวจได้ นะครับบ่ให้โรคกระจาย นะครับ ว่าโรงเรียนวัดนะครับสถานีอนามัย สามารถเฮ็ดได้ครับสุผู้สุคนแล้ว นะครับ เอาเดี๋ยวนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับจากเมื่อวานนี่วันที่16ผมก็เบิ่งข่าว นะครับ ถึงผลตรวจเป็นบวก จากไส้การตรวจชุดตรวจ ATK กับ ผลตรวจที่ติดเชื้อนะครับ จากห้องแลบนะครับทาง โรงพยาบาล ต่างๆนะครับ ปรากฏว่าประมาณ รวมแล้วนะครับถึง ชุดตรวจแล้วก็ถึงห้องแลบรวมกันแล้ว 28,000 กว่าคนครับ นี่ครับเป็นที่น่าตกใจ นะครับ แล้วก็ทั้งภาครัฐ ทั้งคุณหมอเพิ่นก็ว่า ยอดก็สิเพิ่มขึ้นนะครับ ก่อนสงกรานต์นี้ เอา ขอให้ช่วยกันช่วยกัน กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้อนะครับ ให้นึกว่าเป็นกล้วยด่างเอาครับให้นึกว่ารถไถน้อยคันนี้เป็นกล้วยด่าง ตั้งแต่กล้วยด่างเพิ่นก็ย่ำซื้อ 3 ล้านฮอด6 ล้านบาทพุ่นครับ นะครับเด้อให้ถือว่าเป็นกล้วยด่างนะครับเด้อ เอา ขอให้ท่านผู้ใจบุญ มองเห็นภาคการเกษตรนี่ครับ นะครับซอยสนับสนุนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำพ่อใหญ่เปียกเนี่ย เอาคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับจากพ่อใหญ่เปียกครับ